ลงคะแนนไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนอกสภาพยายามใจสองแบบจะต้องขับเคลื่อนร่วมกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันให้ลงตัวที่จังหวะและเวลานะครับแต่คราวนี้เอามาใช้ในประเทศไทยโอ้ขีมหมากระแสไม่ติดกระแสที่ติดกับกลายเป็นเรื่องของผู้กํากับโจ้นะฮะที่ถูกเอามากบข่าวทางการเมืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขตํานูนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เหตุการณ์เรื่องของการอิมพิ m e n นหรือการอภิปรายไม่างใจผมเคยเรียนไปแล้วนะคอยดูว่านี่มีข่าวมากบอีกนะในช่วงของวันอภิปรายไม่างใจระหว่างวันที่31ถึงวันที่3แล้วก็จะโหวตวันที่4โดยเฉพาะวันที่4กัน,นย,ยายนนะจับตาบมองให้ดีจะมีข่าวใหญ่ๆกันขึ้นนะเป็นกลยุทธ์การกบข่าวที่เกิดขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ฟันธงยืนยันได้เลยว่างานนี้คนะณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะจะผ่านการอภิปราย สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง y o u t u นะรับรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวใหญ่การชุมนุมใหญ่คราวนี้เขาบอกว่าจะเป็นการชุมนุมใหญ่ทั่วประเทศและการชุมนุมใหญ่ครั้งนี้จะเป็นการขับไล่พลเอกประยุทธ์ทั้งนอกสภาและก็ในสภาในสภาจะมีการทิปปายไม่ไว้วางใจวันที่31 สิงหาคมและต่อเนื่องไปถึงวันที่สองกันยายนดังนั้นเนี่ยภาพต่อหรือโมเมนตัมที่มันเชื่อมต่อกันตั้งแต่29ยี่สิบเก้าไปถึงวันที่สองเนี่ยซึ่งจะเป็นวันที่มีการพิพากษาไม่ไว้วางใจรัฐบาลในสภาเนี่ยผมหวังว่าได้พบได้คุยกับคุณนัทวุฒิไว้ว่าเราเราคาดหวังว่าเราจะมีกิจกรรมขนาดใหญ่หลังจากนั้นซึ่งอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่คามบลั๊กนะครับแต่ว่า มันจะเป็นการลงคะแนนไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนอกสภาหมายความว่าในสภาก็ดำเนินการไปเป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองอภิปรายกันไปแต่ว่านอกสภานั้นเนี่ยเราก็จะมีเวทีมีการชุมนุมใหญ่เคลื่อนไหวล้อกันและขอเรียนเชิญให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมในการลงคะแนนไม่ไว้วางใจรัฐบาลและ หากเสียงของประชาชนเนี่ยออกมาว่าไม่ไว้วางใจรัฐบาลน่ะแล้วเสียงในสภามันออกมาว่าบรรดาสสทั้งหลายเนี่ยยังไว้วางใจรัฐบาลอยู่พรรครวมยังไว้วางใจอยู่สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นประเด็นเป็นเงื่อนไขนะครับซึ่งจะนําไปสู่การชุมนุมใหญ่ที่ต่อเนื่องนะครับทั้งในกรุงเทพและในจังหวัดอันในสภา กับการทำงานนอกสภาเนี่ยเป็นการทำงานคู่ขนานกันไปนะครับการอภิปรายในสภาก็มีการอภิปรายซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ผมถือว่าการฟังเสียงพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นการทำงานนอกสภาซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่าน w w w c h a i n o r g ประยุทธ์ getout ซึ่งเป็นเวอวาเว็บที่เราเปิดให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นเพราะเหตุว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าในการอภิปรายไว้ใจนี่เราเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้ส่งข้อมูลที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นได้กระทําการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทุจริตก็ดีหรือการกระทํำต่างๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไม่ไว้บางใจขณะนี้พี่น้องประชาชนได้ส่งข้อมูลมาพอสมควรเพราะฉะนั้นการที่พรรคเพื่อไทยได้เปิดแคมเปญลงมติประชาชนรวมพลไล่ประยุทธ์ขึ้นมาก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการโบวตไม่เอาพลเอกประยุทธ์โบสตอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยการไม่เอาพลเอกประยุทธ์นอกสภาอีกทางหนึ่งนอกเหนือจากการที่สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรนั้นได้ทํางานในสภาอันนี้เป็นการทํางานร่วมกันระหว่าง direct democracy กับ representative democracy คือประชาธิปไตย ตรและประชาธิปไตยแบบตัวแทนทีนี้เมื่อดูขนาดปัญหาของประเทศวันนี้แล้วเนี่ยมันมีความจําเป็นที่ประชาธิปไตยสองแบบจะต้องขับเคลื่อนร่วมกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันให้ลงตัวที่จังหวะและเวลาและสุดท้ายที่สุดซึ่งถแถลงวันนี้ก็คือการลงมติกา,มตการลงมติก,ตก,ก,ก็ทกําควบคู่ขนานกันด้วยก็คือในสภาก็ลงไปแล้ววันนี้เราก็เปิดช่องทางให้ข้างนอกลงมติเช่นกันมติข้างนอกนี่จะเรียกว่าเป็นมติมหาชนส่วนในสภาก็เป็นมติของตัวแทนของประชาชนไปสองระบบที่ทําควบคู่กันไปนี้เนี่ยมัน จจะะเเปป็นพลัังงงงททที่แ้รริขขอขอศสคในเชิงปรากฏการ์เราคงเห็นม็อบมีการเคลื่อนไหวนะฮะอยู่ติดต่อกันเกือบทุกวันนะฮะเป้าหมายในการขับไล่พลเอกประยุทธ์เพื่อให้ฝ่ายตัวเองเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์อ้างความล้มเหลวอ้างอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญอ้างอยากปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมาเป็นปัจจัยในการขับไล่พลเอกประยุทธ์และเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออก ตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับก็มีกระแสข่าวสําคัญสําคัญนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้กํากับโจ้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลุงพลซึ่งปรากฏว่าอายการก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมคฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับให้ลุงพลโดนหนักกว่าเดิมนะค่าวนี้หงอยเดียวกองเชียร์ล,ลุงพลคงซีดกันเป็นแถวนะครับเรื่องของลุงพลไม่ต้องอธิบายนะ นะฮะใครที่บอกเป็นกองเชียร์กองเชียร์ตอนนี้ก็อายาการสั่งมันลุ้นกันดูนะว่าสารจะตัดสินยังไงในคดีนี้แต่ที่แน่ตารวจนะครับก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปรอบแรกนะครับรอบที่2คราวนี้อายาการสั่งไต่สวนเพิ่มเติมนะสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เป็นข้อหาที่ค่อนข้างหนัก นะครับก็ไปลุ้นกันนะฮะว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรแต่เรื่องคดลีลุงพลในเชิงงานสังเคราะห์แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองด้วยในเรื่องของการอภิปรายหรือการซักฟอกหรือการพิปรายไม่ว่างใจหรือ impeachment นะครับก็เขาวางข้อกำหนดเริ่มต้นตั้งแต่วันที่38สิงหาคมถึง3กันยายนนะครับแล้วก็จะมีการบวตวันที่4กันยายนนะครับฝ่ายค้านได้เวลาไป40ชั่วโมงขณะที่รัฐบาลได้ไป1ิ 8ชั่วโมงในเชิงกลยุทธ์การต่อสู้นะครับการต่อสู้ของฝ่ายคา้านะมาถอดกลยุทธ์ฝ่ายการต่อสู้ของฝ่ายคา้านเขาเดินเกมเหมือนเดิมฮนะปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกคืออะไรภายในสภาปัจจัยภายในคือในสภานะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือยังคงมีการปล่อยข่าวลือว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกกมตรีจะเอาพลเอกประวิตธวงสุวรรณขึ้นมาเป็นนายกกมตรีนะครับ แล้วก็แทนพลเอกประยุทธ์นะกระแสะข่าวนี้เกิดขึ้นจากพรรคการเมืองฝ่ายค้านแล้วบอกว่ามีการดินกันเรียบร้อยและจะยอมให้พลเอกประวิทย์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วว่าเขาเดินเกมเนี่ยแต่ในภาคยุทธวิธีก็ทําอะไรเพิ่มทราบไหฮะเขาจะให้ประชาชนเนี่ยกดรนัฐบาลด้วยการใช้เว็บไซต์ช้าง com นะครับทำอะไรทำการล่าชื่อนะครับให้มีการถอดถอนและปลดพลเอกประยุทธ์ด้วยการอิมพิ c ชเมนตนอกสภาโดยเจ้าภาพงานนี้คือพักเพื่อไทยในขณะเดียวกันนะฮะนัทธุสายเกลือก็มีการจัดชุมนุมประท้วงนะครับก่อนการอาภิปรายไม่ไว้วางใจและในช่วงการอาภิปรายไม่ไว้วางใจในการขับไล่พลเอกประยุทธ์นะทำไมต้องใช้บริการของนัทุฒิ เพราะกำลังของเยาวชนปดแอกหรือมอบปดแอกนะฮะของพี่ทอนเนี่ยมันมีกําลังอ่อนแอลงและตอนนี้แกนนําทั้งหมดสารไม่ให้ประกันความชอบทรรไม่มีแล้วตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางไปเรียบร้อยเข้าเข้าออกออกเข้าเข้า,ขาออกออกมานานคราวนี้เข้าไปยาวๆกันเลยนะครับสารไม่ให้ทําการประกันตัวละที่บานมารุงก็บอกว่าสาร เป็นพวกของเขานะฮะมาโดยตลอดคราวนี้สารไม่ให้การประกันตัวแกนนําคนอื่นนะครับที่โดนพอเห็นสารไม่ให้การประกันตัวก็หนาวเลยงานนี้หนาวไม่ใช่หนาวธรรมดาในเชิงยุทธศ,ศาสตร,าร์การเมืองการปกครองนะครับที่เขาเดินจากปัจจัยภายนอกนอกสภานะครับปัจจัยภายในนะครับนอกสภาก็ก่อ,กอความวุ่นวายก่อการจะลาจลน,นะครับเรียกร้องให้ประชาชนออกมากดดันใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการกดดัน ในสภาก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเบื้องหลังก็ใช้หลักกลยุทธ์แบ่งแยกแล้วปกครองนะครับปล่อยข่าวยุยงส่งเสริมให้พลเอกประวิทย์พลเอกประยุทธ์เกิดความแตกแยกเกิดขึ้นหลักนี้อย่างที่ผมเคยอธิบายหุ้นส่วนไว้เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเป็นกลยุทธ์พื้นฐานในตำราพิชัยสงครามในยุคข,ของซุนหูนะครับ ใช้หลักคิดนี้เลย39กลยุทธ์ต่อมาก็มาเพิ่มเป็น99กลยุทธ์ของซุนวูแบ่งแยกศัตรูนะครับซึ่งหลักคิดนี้เคยทําให้ทัพเรือของโจโฉซึ่งเป็นทัพขนาดใหญ่พ่ายแพ้ต่อทัพของเบ้งมาแล้วตามตําราพิชัยของสงครามของจีนนะครับแต่คราวนี้เอามาใช้ในประเทศไทยโอ้ขี้หมากระแสะไม่ติดกระแสะที่ติดกับกลายเป็นเรื่องของผู้กํากับโจนะฮะที่ถูกเอามากบข่าวทางการเมืองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขตํานูนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเ,อเหตุการณ์เรื่องของการอิมพิ c เ m นต์หรือการอภิปรายไม่างใจเคยเรียนไปแล้วนะคอยดูมีข่าวมากบอีกนะในช่วงของวันอภิปรายไม่างใจระหว่างวันที่31ถึงวันที่3แล้วก็จะโหวตวันที่4โดยเฉพาะวันที่4กันยาย,ยนาจับตามองให้ดียังมีข่าวใหญ่ๆกันขึ้นนะเป็นกลยุทธ์การกบข่าวที่เกิดขึ้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ฟันธงยืนยันได้เลยว่างานนี้คนะณะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะ จะผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านแบบเฉียดฉวหรือไม่เฉียดเฉิวผมว่าผ่านฉลุยสังเก์ไดเลยผ่านฉลุยนะครับในเรื่องของการอภิปรายวางใจแต่ประเทศจะเกิดความวุ่นวายนะครับทางเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ทางเรื่องของการก่อการจราจนการก่อการร้ายในช่วงก่อนและในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเป็นกระบวนการแตกหักแต่ยังไม่จบนะฮะยัง มีเรื่องของการจานิรัศกรรมบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเกิดการแตกหักอีกรอบหนึ่งขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์ชินกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ Terima kasih telah menonton! พ่อเกี่ยวชาชาเกี่ยวธนะพ่อเกี่ยวหน้ากาเกี่ยวหูให้ไววเที่ยวออกจากบ้านต้องเกี่ยวอย่านอนใจหน้ากาเกี้ยวหูให้ไววเที่ยวออกจากบ้านต้องเกี่ยวท่านใดล้างมือกันเถิดพี่นะาชาล้างมือให้บ่อยนะจ๊ะอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลยอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญ รวมอย่าพึงราอยู่บ้านเถิดนาพี่เอย้ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึงราอยู่บ้านเถิดนาพี่เอย้ยทุกภาคส่วนรวมใจชะชาติทุกภาคส่วนรวมใจรวมโดยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอย้ยอยู่บ้านหยุดเชื่อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอย้ย บานทันะชาชาอยู่กับบ้านทัศนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึงระอาอยู่บ้านทัศนะพี่เอยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึงระอาอยู่บ้านทัดนะพี่เอยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมโดย่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอยอยู่บ้านหยุดเชื่อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่าน はあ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 。